เขมรถูกแฉ รวยจากเงินหลอกลวง เพื่อนบ้านลาวและกัมพูชา สร้างรายได้จากธุรกิจหลอกลวงสูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ มาพบกับช่องสะท้อนไทย ช่องที่จะมาเล่ามุมมองของชาวต่างชาติว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกับประเทศไทยในมุมมองต่างๆ เขมรถูกแฉ รวยจากเงินหลอกลวง เพื่อนบ้านลาวและกัมพูชา สร้างรายได้จากธุรกิจหลอกลวงสูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี โดยสำนักงานว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติ เผยปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพื่อนบ้านอย่างลาวและกัมพูชา สร้างรายได้จากธุรกิจหลอกลวงสูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี โดยรายงานประมาณการว่า อุตสาหกรรมหลอกลวงของประเทศลุ่มแม่น้ำโขง โดยระบุว่าอาจสร้างรายได้ระหว่าง เจ็ดพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี หรือประมาณครึ่งหนึ่งของ จี ดี พี อย่างเป็นทางการของประเทศเหล่านี้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งทาง Radio Free Asia วิเคราะห์เพิ่มเติมว่า ตัวเลขมูลค่าดังกล่าวสามารถเชื่อมโยงถึงประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชา ซึ่งมี จี ดี พี อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐในปีนั้น อีกทั้งยังอาจเป็นไปได้ว่าการหลอกลวงทางออนไลน์ที่เกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์และการฟอกเงิน อาจเป็นอุตสาหกรรมที่ทำกำไรมากที่สุดของทั้งสามประเทศลุ่มแม่น้ำโขงที่ติดกับประเทศไทย ทั้งลาว เมียนมา และกัมพูชา ซึ่งภาคธุรกิจที่อยู่นอกระบบมากขึ้นนี้ อาจมีมูลค่าเท่ากับ จี ดี พี ทั้งหมดของทั้งสามประเทศ อย่างไรก็ตาม ภารกิจในการแก้ปัญหากลุ่มเหล่านี้อยู่นอกเหนือความสามารถของตำรวจและกองทัพของประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เนื่องจากความเป็นรัฐเผด็จการ การบังคับใช้กฎหมายได้รับการอุปถัมภ์และการขยายเวลาเลื่อนตำแหน่งให้กับพรรครัฐบาล ซึ่งทำให้พรรครัฐบาลไม่เพียงไม่มีประสิทธิภาพเท่านั้น แต่ยังทุจริตอย่างเป็นระบบอีกด้วย ในสปป.ลาว พรรคปฏิวัติประชาชนลาวที่ปกครองอย่างยาวนาน ได้ควบคุมจังหวัดบ่อแก้ว หรือในปัจจุบันเป็นศักดินาของมหาเศรษฐีอาชญากรชาวจีนเจ้าเหวย ซึ่งปกครองจังหวัดจากเมืองหลวงโดยพฤตินัย นั่นคือเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำ ซึ่งนำไปสู่การคอร์รัปชัน ทั้งนี้กัมพูชา ลาว และเมียนมา อาจมีอุตสาหกรรมหลอกลวงที่ผิดกฎหมาย ซึ่งมีมูลค่าสูงถึงครึ่งหนึ่งของ จี ดี พี ของประเทศ ส่งผลให้พวกเขากลายเป็นประเทศแห่งมิจฉาชีพ ซึ่งดูเหมือนว่ารัฐบาล ตุลาการและทหาร อาจถูกแทรกซึมอย่างมีประสิทธิภาพโดยกลุ่มผู้มีอิทธิพลเหล่านี้ ซึ่งจากประเด็นนี้นะครับ ได้ทำให้ผู้คนจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้ โดยวันนี้เราจะมาฟังความคิดเห็นของคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้นะครับ ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันยังไง โดยความคิดเห็นแรกนะครับ กล่าวว่า รายได้ครึ่งหนึ่งของ จี ดี พี คงจ่ายสินบนให้ผู้นำลาวเขมรได้สบายๆ ประเทศที่เดือดร้อนขอให้ช่วยกันจัดการ เพราะรัฐบาลลาวเขมรคงทำไปแบบขอไปทีหรือหูทวนลม ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า แล้วไทยยังเปิดรับไม่สกัดใดๆเลย แล้วก็มีคนมาตอบใต้โพสต์นี้นะครับว่า ปิดไม่ได้ เพราะมันทำไม่ได้ อเมริกายังมีปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ อินเทอร์เน็ตยังแก้ไม่ได้เลย แล้วก็มีคนมาตอบเพิ่มอีกนะครับว่า เกาหลี สิงคโปร์ ทันสมัยกว่าไทย ยังทำอะไรพวกนี้ไม่ได้เลย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ส่วนใหญ่เป็นแก๊งจีน ซึ่งมีอิทธิพลสูงในกัมพูชา ตำรวจไม่กล้าแตะ กัมพูชาตอนนี้เป็นเหมือนศูนย์รวมมิจฉาชีพจากจีนดีๆนี่เอง ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ส่วนอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือของเขมรคือ เงินจากขอทานแน่ๆ ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า รายได้คอลเซ็นเตอร์จากประเทศไทยทั้งนั้น ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า แก๊งในกัมพูชานี่หลอกคนไทยเป็นหลัก ส่วนในลาวพม่าหลอกคนจีนเป็นหลัก ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า สีหนุวิลตอนนี้แก๊งมาเฟียจีนแทบจะยึดครองไว้หมดแล้ว มีปัญหาอะไรก็จ่ายเงินปิดปากตำรวจกัมพูชาได้สบาย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ทางเดียวที่ไทยจะรอดคือตัดสัญญาณชายแดนทั้งหมด ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า สงสัยว่ารัฐบาลกัมพูชาทำอะไรบ้าง แล้วก็มีคนมาตอบใต้โพสต์นี้นะครับว่า ทำได้แค่เก็บสวยเท่านั้นแหละ ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า น่าสงสารคนไทย พวกเขมร ลาว จีน มันคงคิดว่าคนไทยโง่มากถึงขนาดให้พวกมันมาหลอกได้ง่ายๆ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า หลอกได้เยอะจริง แต่ไม่น่าถึงหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐนะ ตะวันตกเสียมมาก็เยอะ ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ประเทศไทยจะไปไหนได้ เพราะมีปลิงคอยดูดเลือดประเทศไทยแบบนี้ ทั้งการหลอกลวง ทั้งการพนัน ไม่มีอะไรไหลคืนมาหาคนไทยเลย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า แก๊งอุ้มบุญ แก๊งลูกหมู แก๊งคอลเซ็นเตอร์ มาเฟียพัทยา มาเฟียจีน มาเฟียรัสเซีย ขนาดยังไม่ครองโลก อเมริกาครองโลกตั้งนาน ยังไม่มีแก๊งไหนในประเทศไทย แต่กระนั้นคนไทยหลายคนก็โปรจีนและรัสเซีย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ถ้าตั้งฐานอยู่ในไทย ก็โดนตำรวจไทยบุกทลายง่าย พออยู่ต่างประเทศ ตำรวจไทยจะไปจับตัวก็ต้องประสานงานกับตำรวจต่างประเทศก่อน ขั้นตอนมันจึงยุ่งยากมากขึ้น ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า เดี๋ยวนี้คนรับโทรศัพท์จากพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์จับไตได้หมดแล้ว คนไทยฉลาดขึ้น คงตามข่าวจากทางออนไลน์มากขึ้น ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ก็ไม่แปลก ทุกวันนี้กัมพูชาก็เหมือนเมืองขึ้นของจีน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ที่ญี่ปุ่นก็เหมือนกัน ระบาดหนักมาก โดยเฉพาะคนแก่ถูกหลอกเป็นประวัติศาสตร์เลย และความคิดเห็นสุดท้ายนะครับกล่าวว่า สงสารคนที่โดนหลอกกว่าจะหาเงินได้ลำบากยากแสนสาหัส แต่กลับโดนพวกคนเลวๆมาหลอกลวงเอาผลประโยชน์ นี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนที่แอดได้หยิบยกขึ้นมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ โดยความคิดเห็นส่วนใหญ่นะครับ ต่างก็บอกว่า จีนมีอิทธิพลอย่างสูงกับประเทศรอบข้างประเทศไทย และเจ้าหน้าที่รัฐของประเทศเหล่านั้นก็ปล่อยปละละเลย ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น จึงทำให้กระบวนการเหล่านี้ยากต่อการถูกกวาดล้าง และเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นประการใดก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้สะท้อนไทยขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แอดจะมาสะท้อนความคิดเห็นของชาวต่างชาติในทุกๆด้านให้ฟังใหม่ สำหรับวันนี้สะท้อนไทยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ